วันนี้นะครับคุณอนุทิน ชาญวีรกูลนะครับ นายกรัฐมนตรีคนที่ 32 นะครับ และภรรยานะครับ คุณจ๋านะครับ ก็ได้เข้า พิธีรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้ง นายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทยนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับก็ได้มีการเข้านะครับ พิธีนะครับรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกนะครับ คนที่ 32 นะครับ ซึ่งถามว่า คุณอนุทินเนี่ยได้รับตำแหน่งนะครับ แล้วก็เป็นอย่างทางการนะครับ เป็นอย่างทางการแล้วนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับ ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ก็อยากให้คุณอนุทินนะครับ เข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้มัน เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่า ขืนยืดเยื้อไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมีทหารเนี่ยบาดเจ็บอีก เดี๋ยวเหยียบ กับระเบิดอีกอะไรอีกนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าทางกัมพูชาเนี่ย ช่วงนี้ก็จะดูเงียบๆลงนะ เพราะว่าถ้าเป็นข่าวจริงเนี่ยผมเห็นในข่าวนะครับว่า ในเพจนะครับ มีการแชร์กันนะครับว่าทางฮุนมาเน็ตเนี่ยนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะครับ ก็ส่งหนังสือหรือว่าจดหมายมาเนี่ยถึงคุณอนุทินนะครับ ว่ายินดีกับนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็เพราะว่าเป็นวันนี้นะครับที่มีการนะครับ แต่งตั้งนะครับ นายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทำพิธีนะครับ รับสนองพระบรมราชโองการนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วคุณผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมนะครับ กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ